นี่ฉินหนานข้าไม่สนใจอย่างอื่นหรอกนะ สิ่งเดียวที่ข้าสนใจมีเพียงบันทึกจอมกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ หากว่าเจ้ายอมมอบมันให้กับข้า ข้าจะสอนวิธีปิดบังอักขระให้แก่เจ้า บันทึกนี้เป็นมรดกจากจอมกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ คุณค่าของมันมีค่ามากกว่าชิ้นส่วนยุทธภัณฑ์ขั้นเทวะซะอีก ท่านคิดหรือว่าการปิดบังอักขระมันมีคุณค่ามากพอน่ะ ได้ ถ้างั้นก็เอาอย่างนี้ หากเจ้ามอบมันให้กับข้า ข้าจะสอนวิธีปิดบังอักขระรวมทั้งทักษะการปลอมตัว แต่ในทางกลับกัน เจ้าต้องมอบชิ้นส่วนยุทธภัณฑ์ขั้นเทวะให้ข้าด้วยนะ ถ้าอย่างนั้นก็ตกลง ทักษะการปลอมตัวของฉีมาคง มันเป็นสิ่งที่วิเศษมาก เฮ้ ถ้าอย่างนั้นข้าขอไปก่อนก็แล้วกัน บ้านหลังนี้ข้าขอมอบมันให้กับเจ้าเพื่อเป็นของขวัญ ฉีมาคง เจ้ามันน่าสนใจมาก ชายคนนี้มีห้าอักขระ แถมยังมีทักษะลึกลับต่างๆอีกมากมาย ฉีมาคงเจ้าเป็นใครกันแน่นะ ข้าได้รับศิลาลึกลับมาทั้งหมด สี่หมื่นสี่พัน ก้อน รวมทั้งชิ้นส่วนยุทธภัณฑ์ขั้นราชันอีก ยี่สิบสาม ชิ้น คาดไม่ถึงเลยว่าจะได้มามากมายเพียงนี้ กระจกทองแดงนี่ดูลึกล้ำมาก แม้จะใช้ดวงตาแห่งพระเจ้าก็ไม่อาจจะมองทะลุมันได้ แถมมันยังมีปานเหมือนกับโลกโบราณ รอให้การบ่มเพาะพลังของข้าสูงกว่านี้ก่อนเถอะ แล้วข้าจะค้นหาความลับของเจ้าเอง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือพวกสมาพันธ์ เวลาอีกสองเดือนที่ข้าอยู่ที่นี่ ตัวข้าก็จะยังคงตกเป็นเป้าหมายของพวกเขา สมาพันธ์คำฟ้า อย่าให้ข้ามีโอกาสก็แล้วกัน สามล้านเม็ดยาราชันที่ได้มาจากนิกายจิตวิญญาณ หวังว่าจะทำให้ข้ายกระดับจิตวิญญาณได้นะ หนึ่งแสน สองแสน ห้าแสน หนึ่งล้าน นี่คือ ชิ้นส่วนยุทธภัณฑ์ขั้นราชันกำลังถูกซ่อมแซมอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าปานโบราณจะไม่เพียงสามารถซ่อมแซมยุทธภัณฑ์ขั้นราชันได้ มันยังอยู่ในการควบคุมของข้าด้วย งั้นก็แปลว่าข้าสามารถซ่อมชิ้นส่วนยุทธภัณฑ์ขั้นอื่นๆได้ด้วยเช่นกัน เดี๋ยวกันนะ หากข้าต้องการจะซ่อมแซมยุทธภัณฑ์พวกนี้จริงๆ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ การเรียกกระแสลมปราณโบราณออกมา หากจำไม่ผิด กระแสปราณโบราณจะปรากฏขึ้นมาต่อเมื่อตาซ้ายของเทพเจ้าแห่งสงครามสื่อสารกับโลกลึกลับ ใช่แล้วล่ะ ครั้งแรกที่ข้ารู้สึกได้ถึงกระแสปราณโบราณ คือตอนที่จิตวิญญาณของข้ายกระดับ บางทีกระแสปราณโบราณอาจจะปรากฏขึ้นเมื่อข้าสามารถยกระดับจิตวิญญาณได้ หรือไม่ก็ต้องใช้เม็ดยาที่มากพอ ตอนนี้ก็มีแค่ต้องลองดูเท่านั้นเอง นั่นมัน นี่ข้าคิดถูกจริงๆด้วย มันจะปรากฏขึ้นมาเมื่อข้ากินเม็ดยาจำนวนที่มากพอ กระแสปราณโบราณนี้มีสติปัญญาเป็นของตัวเอง และยังมีความขุ่นมัวเป็นอย่างมาก นอกจากจะสามารถใช้ซ่อมแซมยุทธภัณฑ์ได้แล้ว มันยังทำให้ข้าประหยัดเวลาได้มากขึ้น ดีละ ต้องใช้มันทดสอบกับสิ่งอื่น การที่เจ้ามีสติปัญญาเป็นของตัวเอง ดีละ ข้าจะเรียกเจ้าว่าลมปราณคลั่ง เพื่อรวบรวมลมปราณคลั่ง ข้าต้องกินเม็ดยาอีก จิตวิญญาณแท้จริงขั้นที่สิบ แค่จิตวิญญาณแท้จริงขั้นที่แปดยังทำให้จักรพรรดิแห่งการทำลายล้างต้องประหลาดใจ แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ข้าจะตอบสนองยังไง หากทราบว่าจิตวิญญาณของข้าอยู่ในระดับแท้จริงขั้นที่สิบ แถมตอนนี้ข้ายังมีกระแสลมปราณคลั่งอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดสายในร่างกาย ก่อนอื่นเลยข้าต้องซ่อมแซมชิ้นส่วนยุทธภัณฑ์ขั้นราชันทั้งหมดก่อน ตามที่คาดไว้เลยกระแสลมปราณคลั่งนี่มันน่าสนใจมาก ไปซื้อเศษชิ้นส่วนก่อนดีกว่า ข้ายังเหลือศิลาลึกลับอีก หมื่นสองพัน ก้อน แค่นั้นก็ยังเพียงพอที่จะได้ชิ้นส่วนมากมาย